เตรียมใช้ชิป Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี กับ Smartphone รุ่น Redmi Note สิบ ห้าจี เป็นรุ่นแรกของโลก ให้ RAM แปด กิก พร้อมแบต สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เตรียมใช้ชิป Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี กับ Smartphone รุ่น Redmi Note สิบ ห้าจี เป็นรุ่นแรกของโลก ให้ RAM แปด กิก พร้อมแบต สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ ได้มีการเปิดตัว Smartphone ตระกูล Redmi Note เก้า Series ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของ Smartphone รุ่นต่อยอด อย่าง Redmi Note สิบ ห้าจี เผยออกมาบ้างแล้วนะครับ โดยดูจากชื่อรุ่น Redmi Note สิบ ห้าจี สามารถยืนยันได้ว่าจะมีการอัปเกรดด้วยการรองรับ ห้าจี โดยคาดกันว่าจะได้เป็นรุ่นแรกของโลกครับ ที่จะได้ใช้ชิปเซ็ตรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Qualcomm Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปเองครับ โดยมีหน้าจอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus และให้แรมมาที่ขนาด แปด กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ พร้อมแบตเตอรี่ขนาด สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์รวมถึงครับ ยังมีการคาดการณ์กันว่า Smartphone รุ่น Redmi Note สิบ ห้าจี จะเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ครับยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ แต่คาดว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ